มาติดตั้ง รางน้ำสำเร็จรูปค่ะ เรียกว่ารางไวนิล รางไวนิล VG ตัวนี้คือ มีคุณสมบัตินะคะ น้ำหนักเบา วัสดุคงทนถาวร ไม่ผุพังไม่ขึ้นสนิมค่ะ วันนี้ลูกค้าระบุสีขาว รอบบ้านไปเลยนะคะวันนี้ แล้ว ท่อน้ำลง แบบนี้คือท่อน้ำลง 7 จุดด้วยกันค่ะ จุดหนึ่งประมาณ 3 เมตร นะคะ ตะขอจะแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ ตะขอ ทั้งหมดนะคะ ที่ติดตั้งในวันนี้ 69 เมตรด้วยกัน ท่อน้ำลง 7 จุด นะคะ รวม 21 เมตรด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณลูกค้า อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ติดตามผลงานสักรางน้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ